เอาละครับสำหรับใครนะครับที่ได้ OASYX O มันอ่านว่า OASYX มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นสินะ ถูกแล้วล่ะ มันมีแคมเปญแจกนะครับผมซึ่งคุณสามารถเข้าไปเล่นก่อนได้นะครับผมแน่นอนมันมีแคมเปญแจกหลายตัวอยู่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวนะ Virtual Fighting นะครับผมอยู่ในส่วนของ Virtual Fighting นะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเล่นนะครับผมก็จะมี Creator นะครับผมอ่าหนึ่งพันตัวเป็น ทรี ดี นะครับผมที่คุณสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับอ่าฮะการทำงานของแคมเปญนี้มันเป็น Limited นะครับผมก็คือแคมเปญในเว็บไซต์นะครับผมสามารถที่จะเข้าได้ตรงนี้นะ หกพัน นะครับผมไม่ใช่หกพัน หกร้อย ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาตอน Apply Now นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอันนี้ผมตอบคำถามไปแล้วล่ะคำถามไม่ได้ยากอะไรนะครับผมคุณสามารถดูได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้น ต่อมานะครับผมในส่วนของแคมเปญ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยจะไม่ทันแล้วนะฮะตัดทิ้งไปในส่วนของแคมเปญ Twitter นี่เสร็จไปแล้วนะครับผมแล้วก็แคมเปญ เอ ยู นะครับผมพิเศษตัวนี้เนี่ยจะเป็นแคมเปญที่เป็นภาพรวม OASYX นะครับผมก็คือเอาหมายเลขนะครับผมจับหมายเลขนะครับก็ว่ากันไปนะฮะต้นหมายเลขนี้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะเพราะว่าคุณไม่สามารถดูได้นะครับผมแต่ก็โอเคนั่นคือโอกาสของคุณนะครับผมคุณก็สามารถเข้าไปในนี้ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมครับ OASYX นะครับผมต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมใน quest อื่นๆนะครับของ GuildFi นะครับผม GuildFi มีแจกของนะครับผมร่วมกิจกรรมนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะฮะต้องบอกกันก่อนนะครับผมว่าเป็นเกมนะฮะที่สนุกนะครับผมแล้วก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะยุ่งยากขนาดนั้นอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะฮะมีการ snapshot นะครับผมในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผมแล้วก็แคมเปญนี้ถึง สิบสาม เมษายนเลยนะครับผมยังไงก็รีบไปทำกันนะครับวิธีทำนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะนี่จอยในส่วนของ Discord นะครับผม follow Twitter นะครับผมแล้วก็ sign up Metapixel นะครับผมแล้วก็ retweet นะครับผม install Potem App Store นะครับผมนะฮะแอปเพื่อจะเคลมนะครับผมผมคิดว่าไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผมแต่เดี๋ยวแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมเพื่อความมั่นใจนะฮะว่าคุณจะทำมันได้นะครับเข้า Discord ครับง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับจากนั้นนะครับผมคุณก็เข้านะฮะผมต้องพยายามหาตัวไหนสักตัวที่ลบทิ้งได้นะครับผมมันเกะกะเกินไปนะฮะมัน testnet ของ OpenAI จริง OpenAI ก็ไม่ต้องปิดมันก็ได้ปิดไว้ก่อนก็ได้โอเคเอ่อคุณสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับผมเข้าในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะฮะกด Join Now ได้เลยนะครับทำไม่ยากครับทำไม่ยากง่ายนิดเดียวเลยฮะ Accept ให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผมในการทำนะครับผม แต่ผมคิดว่าระยะเวลาในการทำที่คุณจะต้องเสียไปนี่มันไม่ได้มีอะไร ทำให้คุณนั้นเสียเวลาแน่นอนนะฮะ โอเคครับ เมื่อคุณเข้า Metapixel เสร็จปุ๊บนะครับผมคุณอย่าลืม Verify นะครับ กด Complete ที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ป้าปีปุยปีปุย Start Verification นะครับผมปกติเลยนะฮะ แล้วก็เลือก Blue Car เรียบร้อยครับผม เราได้มาเรียบร้อยแล้วคุณสามารถเลือก select role ได้นะครับผมเลือกว่า Twitter Space นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับผม ก็จะทำให้คุณนั้นมี โอกาสในการเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะเราเคลมไปเลยครับผม รอสักนิดนึงนะฮะแล้วก็ follow meta นะครับผม follow meta เสร็จปั๊บอ่าอันนี้นะครับผม sign up metapixel นะครับผมอันนี้เป็น login นะฮะเราต้อง login เข้าผ่านทางลิงก์นะครับผม คุณจะทำไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะ จัดการทีละส่วนก็ได้เช่นเดียวกันนะ กด sign in ธรรมดานะครับผมเข้าทางอีเมลเลยนะครับ ผมจบแล้วครับผมขั้นตอนทั้งหมดนะฮะ Metapixel นี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามัน เป็นสิ่งที่ผม ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันโหดมาก Nickname นะครับผม ใส่เข้าไปนะฮะแค่นั้นเองครับจบแล้ว อีเมลอ่าเรียบร้อยอ่าชิบหายแล้วหลุด อยู่ๆก็หลุดเฉยคืออะไร อันนี้ผมติดตามไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งอ๋อตกใจนึกว่าหลุดอยู่ตรงนี้ เอ๊ะไม่ใช่ดีวะนี่อะไรอ่ะ อ๋อไม่ อ๋อ ไหนหลุดวะ คืออะไร verify เอ่อ verify อ๋อ เอียงวะนะ อ๋อเสร็จแล้วโอเค จากนั้นเสร็จปุ๊บ retweet นะครับผม retweet นะครับแล้วก็ earn จี เอ็กซ์ พี นะครับผมไม่ได้ยาก ค่อนข้างง่ายนะฮะเพราะว่า ให้ทำก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นอยู่แล้ว อ้ออย่าลืมนะครับผมสิ่งที่คุณต้องทำนะครับคือไป mint Topaz ด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญนะฮะ mint mint ไม่เถอะครับมีอะไร mint ได้ก็ mint ไปอันนี้ครับอันต่อมาคือ Potem Account นะครับผม อ่า Aptos จะใช้ Aptos ก็ได้นะมันคือ Aptos Wallet ธรรมดานะครับผมไม่ไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าผมมี Aptos ในกระเป๋าหรือเปล่าถูกลบทิ้งแน่เลยวะ Aptos อ่าเราอ๋อนี่ใช้ Potem Aptos กันเหรอโอเคได้เหมือนกันละไม่ได้มีอะไรยากนะฮะ ตัวไหนที่เราไม่ได้นะครับผมเราก็จะแบบทำเบอร์เบอร์ไว้นะฮะลืมๆทำลืมๆไว้นะฮะ อันนี้ก็เคลียร์ wallet import wallet นะครับผมปกติเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ อ่าฮะแล้วก็จากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็ finish นะฮะจบแล้วฮะ เนี่ยฮะคุณก็กด copy นะครับผมแล้วก็ไปวางนะครับใน GuildFi นะฮะ นะครับเอ่อ go to copy wallet นะครับผม address under account นะครับผม ก็คือเดี๋ยวนะใส่อันนี้เข้าไปนะครับนี่เรียบร้อย เสร็จแล้วครับผมขั้นตอนทั้งหมดนะครับผมในการทำนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม Birdie Shot นะสามารถมาเล่นได้นะครับ Birdie Shot ก็ได้รางวัลเยอะพอสมควรนะครับผม จากนั้นนะครับผมคุณต้องไม่ลืมนะฮะไป Marketplace ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม สามารถเข้าลิงก์กิจกรรม GuildFi มาทำได้เลยนะครับผม เราจะมี Marketplace นะครับ Cyber Cyber นะครับผมแล้วก็มีนะครับ Metapixel นะครับผม มีการ์ดนะฮะ ของรางวัลที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะ ผมว่าผมชอบรางวัลนะรางวัลมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะฮะนะคุณเอาแต้มนะครับผมมาซื้อนะฮะเราไม่ได้เสียตังค์นะครับ เราแต้มมาซื้อมันก็มีการมีการเชื่อมโยงแต้มนะครับผมกับ MetaMask สักนิดนึงนะครับบอกว่าเฮ้ยมึง approve หน่อยนะเว้ย นะประมาณนั้นนะครับ เนี่ย คุณจะซื้อกันก็ได้นะครับเพราะว่าคุณมีแต้มเท่าไหร่ผมก็จะจัดมาทั้งหมดนะฮะมีแปดร้อยสี่สิบนะฮะ ก็ของรางวัลนะครับผมในแกนซาก้านะครับผม Metapixel ก็ค่อนข้างที่จะเป็น ของรางวัลที่ดูเป็นเป็นมิตรนะครับในกระเป๋าพอสมควรนะครับผมแต่ผมก็บอกนะครับผมว่าเราจะมีโอกาสเล่นหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผม นี่ผมก็ทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะของสวยนะฮะเอามาขายทิ้งได้นะครับผมกูดนะฮะ ผมเน้นร่วมนะครับผมไม่เน้นเข้ารอบนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ซื้อ จี เอฟ หรือ Stake จี เอฟ ไว้นะครับผมคุณมีโอกาสได้รับน้อยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้คูณให้คุณนะครับประมาณนี้นะครับผม ฮะโอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้ว อ๋อใช่อย่าลืมนะครับผมเคลมด้วยนะครับ all mission claim นี่นะฮะเราเข้า connect portal ไปนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ reload แป๊บหนึ่งนะฮะ Connect Portem นะครับ อ๋อนี่ฮะเราก็จะมี mission นะครับผมที่เขาให้ join นะครับผม อีกสิบแปดวันนะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้พวกนี้เราจอยไปหมดแล้วนะฮะไม่ต้องไปกดซ้ำก็ได้นะครับผมหรือจะกดซ้ำก็ได้เช่นเดียวกันมันก็ verify ให้เรานะครับผม อันนี้เราทำทั้งหมดแล้วนะครับผม sign in แล้วนะครับ sign in แล้ว อ่าฮะ sign in เข้า อ่าทำให้เรียบร้อยอันนี้ต้องทำให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมเพราะว่าตัว sign in มันจำเป็นต้องใช้นะครับ โอเค แล้วก็เคลมนะครับผม early adopter airdrop นะฮะเคลมให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็ verify early นะครับผม Potem sign in เข้าไป เรียบร้อยนะครับ verify เสร็จแล้ว จากนั้นกด follow นะครับผม อันนี้ follow กับ like tweet ผมทำแล้วแหละนะครับผม ก็ไม่ต้องทำซ้ำซากนะครับผม เสร็จปุ๊บอย่าลืมเคลมครับ สิ่งสำคัญต้องเคลมครับผม เพราะถ้าคุณไม่เคลม อ๋อ อย่าลืมไป ต้องมีแอปตอบ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผม ซึ่ง อ่า มันเป็นค่าแก๊สนะฮะ ถ้าค่าแก๊สไม่พอคุณก็ไม่สามารถเคลมได้นะครับผม เอาตรงแล้วแอปตอบผมไม่ผมไม่มีแอปตอบในกระเป๋าเลยนะเว้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เออใช่ ผมไม่มีแอปตอบในกระเป๋าเลย มันขอได้ป่าวะ ผมขอแอปตอบได้ไหมเนี่ย show all token ได้นะครับผมก็โชว์ได้ อ่า ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว swap มัน swap ผ่านไหนได้บ้างวะ ยู เอส ดี ซี ใช่ไหมผ่านได้ใช่ไหม อ่าฮะ คุณก็สามารถที่จะไม่นี่ได้นะครับ NFT ในกระเป๋าของคุณก็จะไม่ก็จะเห็นอยู่นะฮะ allow from use เนี่ย confirm ได้นะฮะ gas fee ซึ่งเราก็ไม่มีแก๊สนะฮะ Totem Space นี่ฮะ ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมีมูลค่าหลายหลายพันนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่าจะขอ Fluent ยังไงวะ อืม ขอได้เปล่าวะ Full set process แอปตอบ Minute เออไม่แน่ใจว่าทำได้ป่ะนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ก็ซื้อเอานะครับ เพื่อความเพื่อความสบายใจของทุกท่านนะครับ ซื้อเอาดีกว่านะ อืม ค่าแก๊สไม่ขนาดค่าแก๊สยังไม่มีเลยชีวิตมันระทดขนาดนี้ ถ้าเป็น devnet น่าจะอยู่ใน devnet นะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ คุณสามารถที่จะซื้อได้นะครับผมก็ซื้อผ่าน MoonPay TranSEC ได้นะครับผม เอาจริงๆแล้วคิดว่าคุ้มค่าไหมสำหรับการซื้อเอ่อผมไม่ได้มองว่ามันคุ้มค่าขนาดนั้นนะครับผมแล้วขั้นต่ำคุณต้องซื้อ โอ้โหแอปตอบแพงมากครับเนี่ย พันสองนะครับ พันสองสองจุดสี่อ่ะแอปตอบ ราคาโหดอะราคาโหดมากนะครับผม ก็สำหรับใครสนใจก็มาดูได้นะครับผมอันนี้ผมแค่มาทำให้ดูนะครับผมแล้วก็คิดว่าขั้นตอนทั้งหมดก็น่าจะ พอประมาณหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าราคาราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับผมในการ sign up นะครับผมเป็น early adopter ใน NFT นะฮะ ไม่ได้มีอะไรแล้วตรงนี้โอเค โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมในส่วนนี้นะครับ ในส่วน quest นะครับ quest อาร์ เอ็ม จี Studio นะครับผมอันนี้ผมบอกก่อนนะครับผมว่า quest นี้ค่อนข้างที่เป็น quest ที่มีโอกาสเสียเงินพอสมควรนะครับผมแล้วก็เป็น quest ที่ไม่ค่อยน่าปลาบปลื้มอภิรมย์ขนาดนั้นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ชื่นชอบอะไรนะครับผมก็ไม่ต้องไปทำมันก็ได้นะฮะเพราะว่าผมลองไปอ่านดูในบางส่วนนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่นะครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้ามันตอบโจทย์เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ บางอันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับเขาบอกไว้ก่อน Aptops Earns Q ไฟ Luson Gangster All Star Layer สาม ซี เค Queenes เอ่อ Trustless นี่แม่งหายไปเลยเว้ยทำจนหายอะทำจนจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรไป Connect Trustless พวกนี้ไม่ได้เหรียญกลับมานะครับผมก็โอเคไม่เป็นไร มาบิกเกมมาบิกเกมอันนี้ลบออกเลยมาบิกเกมผมแทบจะไม่ได้ใช้เลย ผมไม่ได้ถือสองร้อย Discord นะครับผมก็เลยอาจจะ ยุ่งยากนิดหน่อยในการในการทำนะครับ แต่ไม่เป็นไร สำหรับผมนะครับพอจอยเสร็จนะครับผมพอถึงจุดเวลาที่เหมาะสมนะครับผมก็จะลบ Discord ออกนะครับผมมันมันค่อนข้างเกะกะนะใช้คำนี้นะครับผม ค่อนข้างเกะกะนะครับผมถ้าเราไม่ได้ของจากเขานะครับผมเราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับเขานะครับแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรยากครับ อย่าลืม visit นะครับผมเข้าไปดูให้เรียบร้อย นี่นะฮะ ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่ง connect นะครับผมแล้วก็ ถ้าได้ของมา จะเอาไปขายต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่านะครับผมในการใช้งานเพราะว่ามันถือเป็น free mint นะครับผมแล้วก็อยู่ใน บี เอ็น บี ค่าแก๊สก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับผม whitelist free mint ก็โอเคนะสำหรับผม Lucky Draw สองร้อยนะครับผม อยู่ที่มุมมองของท่านแต่ละคนนะครับผมว่าจะโอเคขนาดไหนนะครับผมในการใช้งานนะครับแล้วก็วิธีการในการเข้าร่วมนะครับมันถึงเงินแจกแสนก็จริงนะครับผมแจกแสนดอลนะครับผมประมาณสี่ล้านสามล้านกว่าบาทนะครับผมแต่ ถ้าในมุมมองผมนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเป็นเกมแชร์ลูกโซ่แบบแชร์ลูกโซ่เต็มร้อยนะครับผมเต็มตัวเลยแหละเต็มตูดเลยแหละครับผมยังไงก็ตามก็หวังว่าจะคิดให้ออกนะครับผมว่าจะเล่นมัน เพราะอะไรนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่ เข้าไปเล่นแล้ว โดนเขาเล่นนะครับผมกลับคืนมานะครับประมาณนี้คร่าวๆครับผมกับสามตัวนะครับผมคิดว่าคุณจะทำกันได้อย่างรวดเร็วแน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ